สวัสดีครับท่านผู้ชม แม้ว่าจะมีรายงานการส่งกำลังรบจากทางฝั่งรัสเซีย โดยกำลังพลและกำลังอาวุธจากเกาหลีเหนือรวมถึงอิหร่าน แต่การมาของกำลังรบและอาวุธเหล่านั้น รัสเซียแลกมันมาด้วยการสัญญาว่าจะมอบอาวุธให้เช่นเครื่องบินรบ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ และเทคโนโลยีอวกาศให้ โดยรัสเซียสัญญาว่าจะขายเครื่องบินรบแบบซู สามสิบห้า จำนวน ห้าสิบ ลำให้กับอิหร่าน และกับโดรนแบบซาเฮดหนึ่งสามหนึ่งและซาเฮดหนึ่งสามหก รวมถึงขีปนาวุธฟาเทหนึ่งหนึ่งศูนย์ โดยอิหร่านมีกำหนดปลดปล่อยฝูงบิน เอฟ สิบสี่ Tomcat ฝูงสุดท้ายของโลกลงในเดือนธันวาคมนี้ แต่ดูเหมือนอนาคตของฝูงบินซู สามสิบห้า ฝูงใหม่ของอิหร่านจะคืบหน้าเหมือนกับเต่าคลานครับท่านผู้ชม โดยอิหร่านเพิ่งได้รับเครื่องบินฝึกแบบยากหนึ่งสามศูนย์และในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมากองทัพอากาศอิหร่านได้รับเครื่องบินรบแบบซู สามสิบห้า สองลำแรกเท่านั้น นั่นทำให้เกาหลีเหนือเริ่มเห็นอนาคตของตนเองครับว่าคงเป็นการยากที่ตนจะได้รับเครื่องบินรบแบบซู สามสิบห้า และเปลี่ยนกับทหาร หนึ่งหมื่นสองพัน นาย กระสุนปืนใหญ่และขีปนาวุธ ดังนั้นคิมจองอึนจึงส่งหนังสือทวงดีลข้อตกลงไปถึงปูติน และเพิ่งตกลงสัญญากันว่า จะมอบเครื่องบินรบแบบมิก ยี่สิบเก้า และซู ยี่สิบเจ็ด ที่เลิกสายพานการผลิตไปแล้วแทน โดยหากจะขยายความชัดๆก็คือคิมน้อยอยากทดสอบปูตินว่าเขาจะมีปัญญาส่งมอบเครื่องบินรบให้กับเกาหลีเหนือในเวลาอันสั้นได้จริงหรือเปล่า ซึ่งในคลิปที่แล้วแอดมินได้วิเคราะห์ความเป็นไปได้ถึงหนทางที่ปูตินสามารถจัดหาให้กับเกาหลีเหนือ ซึ่งเครื่องบินรบแบบมิก ยี่สิบเก้า ส่วนใหญ่ของรัสเซียอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมเก่าเก็บ โดยมิก ยี่สิบเก้า เอส เอ็ม ที ที่ได้รับการอัปเกรดถูกทางการแอลจีเรียยกเลิกดีลและปล่อยทิ้งร้างที่ศูนย์ซ่อมบำรุงเครื่องบินที่ ห้าหนึ่งสี่ ในเคิร์ด ซึ่งจริงอยู่ว่ามันมีอยู่ สี่สิบถึงสี่สิบสอง ลำ แต่เมื่อสืบค้นข้อมูลเบื้องลึกพบครับว่า มิก ยี่สิบเก้า ที่ถูกส่งมาอัปเกรดเป็นมิก ยี่สิบเก้า เอส เอ็ม ที มันถูกอัปเกรดแล้วเพียงไม่กี่ลำครับ และมันก็ถูกปล่อยทิ้งร้างไว้ ส่วนเครื่องบินแบบมิก ยี่สิบเก้า บางส่วนที่จอดรอการอัปเกรดก็ถูกปล่อยทิ้งร้างจนเสื่อมสภาพและต้องปลดประจำการเช่นกัน ว่ากันว่าปัจจุบันกองบินมิก ยี่สิบเก้า เอส เอ็ม ที มากกว่าครึ่งหนึ่งถูกทิ้งร้าง มีสนิมเกาะและเสื่อมสภาพลงอย่างช้าๆ ในบริเวณห่างไกลของฐานทัพอากาศ และแม้ว่ารัสเซียจะขึ้นชื่อด้านความสามารถในการปลุกคืนชีพอาวุธเก่าเก็บเหล่านี้ขึ้นมาใหม่ เช่นการยำอะไรจากเครื่องบินลำนู้นมาใส่เครื่องนี้ จนสามารถทำให้มันบินได้ แต่ทว่าการทำแบบนั้นย่อมเกิดความเสี่ยงต่อนักบินเกาหลีเหนือที่จะทำการบินรบต่อสู้กับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ๆของเกาหลีใต้และญี่ปุ่น นั่นก็เท่ากับว่า ความฝันของคิมน้อยที่จะปฏิวัติกองทัพอากาศของเขาให้มีความทันสมัย โดยการแลกทั้งอาวุธและกำลังพลจำนวนมากไปยังรัสเซีย มันกลับไม่คุ้มค่าเสียเลย ถ้าเทียบกับการซื้อเครื่องบินรบจากจีนและปากีสถานแทน ที่เขามีความพร้อมกว่ามาก นอกจากนี้การสูญเสียอิทธิพลในซีเรียยิ่งทำให้รัสเซียเสียรังวัดลงไปมาก โดยรัสเซียเป็นเหมือนเป็นผู้รับประกันความปลอดภัย รับประกันความคงอยู่ของรัฐบาลอันอาซาด และรับประกันว่าอิหร่านจะยังมีอิทธิพลอยู่ในซีเรียด้วย การที่รัสเซียไม่สามารถทำได้ดังกล่าว จึงแสดงถึงความอ่อนแอของรัสเซียครับว่า รัสเซียจะยังเป็นพี่ใหญ่คอยคุ้มกลาหัวให้กับบรรดาประเทศริ้วล้ออื่นๆได้จริงหรือไม่ และในอนาคต หากอิหร่านกับเกาหลีเหนือมองว่ารัสเซียไม่สามารถตอบโจทย์ในการแลกเปลี่ยนอาวุธให้กับตนได้จริง เนื่องจากติดหล่มของสงครามในยูเครนก็เป็นไปได้ครับ ที่ทั้งสองประเทศอาจหันไปซบมหาอำนาจอื่น ซึ่งก็น่าจะเป็นจีนครับ เนื่องจากจีนนอกจากจะมีความพร้อมในการผลิตอาวุธแล้ว พวกเขายังสามารถช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศดังกล่าวได้อีกด้วย ทีนี้ล่ะครับ เบอร์สองของโลกอย่างรัสเซียก็จะมีแต่ประเทศสหภาพโซเวียตในอดีต และประเทศพันธมิตรใหญ่น้อยต่างตีตัวออกห่าง ยกตัวอย่างก็ประเทศอาร์เมเนียครับ ที่ตอนนี้หันไปหาสหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศส และที่ดูจะเป็นรูปธรรมก็คือโครงการซู สามสิบ เอส เอ็ม ที่ซื้อมาจากรัสเซียจำนวนสี่ลำ โดยพวกเขาได้แต่ตัวเครื่องแต่ไม่ได้อาวุธมาด้วย แถมยังเสียดินแดนนากอร์โนคาราบัก ทั้งๆที่มีฐานทัพขนาดใหญ่ของรัสเซียในประเทศ ตอนนี้พวกเขาหันหาอินเดียอย่างเปิดเผยและเต็มรูปแบบแล้วครับ โดยอาร์เมเนียจะยกเลิกคำสั่งซื้อซู สามสิบ เอส เอ็ม จากรัสเซียที่เหลืออีก แปด ลำ ทั้งๆที่จ่ายเงินไปแล้วถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะซื้อไปก็ไม่ได้ผลประโยชน์ และเมื่อไหร่จะส่งมอบทั้งหมดก็ไม่รู้ เนื่องจากซู สามสิบ ที่ผลิตออกมาจากรัสเซีย รัสเซียก็เอาไปประจำการเองเสียหมด โดยอาร์เมเนียได้นำซู สามสิบ เอส เอ็ม จำนวน สี่ ลำ ไปอัปเกรดเพื่อใช้อาวุธของอินเดียแทน และมีคำสั่งซื้อซู สามสิบ เอ็ม เค ไอ จากอินเดีย แปดถึงสิบสอง ลำพร้อมอาวุธ นอกจากนี้ อาร์เมเนียได้เพิ่มการจัดซื้ออาวุธจากอินเดีย โดยได้ซื้อระบบอาวุธที่ผลิตในอินเดียเป็นจำนวนมาก รวมถึงระบบป้องกันทางอากาศ อาคาส หนึ่ง เอส ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศ มูลค่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่ลงนามไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากแนวโน้มดังกล่าวแอดมินคาดว่ายังจะมีอีกหลายประเทศครับ ที่จะตีตัวออกจากรัสเซีย หากรัสเซียยังสู้รบกับยูเครนยืดเยื้อต่อไป ก็มีแต่พัง พัง พังล่ะครับ โดยแอดมินคาดว่าคาซัคสถานจะเป็นอีกประเทศที่ตีตนออกห่างจากปูติน เนื่องจากเมื่อปูตินเซ็นลงนามบุกยูเครนด้วยสงครามเต็มรูป โดกาเยฟ เคยปะทะคารมกับปูตินบนเวทีเศรษฐกิจที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กบ้านเกิดของปูติน โดยโตกาเยฟ ไม่เห็นด้วยครับกับการรุกยูเครน แต่ปูตินต้องการรวมอดีตสหภาพโซเวียตไว้ด้วยกัน นั่นก็หมายถึงคาซัคสถานด้วย และเมื่อรัสเซียค่อยๆเผยครับว่า ตนไม่มีความสามารถที่จะคุ้มภัยให้กับประเทศใดๆได้ โดยเฉพาะในระหว่างที่รัสเซียติดหล่มสงครามในยูเครน ซึ่งคาซัคสถานเป็นประเทศที่ร่ำรวยทรัพยากรที่มีค่ามหาศาลทั้งน้ำมันก๊าซธรรมชาติ แร่ธาตุ ทองคำ จึงเป็นประเทศที่ร่ำรวย ความที่มีแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ทำให้มีบริษัทน้ำมันยักษ์ของโลกจากหลายประเทศเข้าไปลงทุน ทั้งในรัสเซีย สหรัฐอเมริกา อิตาลี จีน ฝรั่งเศส และอังกฤษ ประเทศเหล่านี้จึงเอาใจคาซัคสถานทุกอย่าง ถือว่าเป็นประเทศที่เนื้อหอมมาก ประชากรส่วนใหญ่ของคาซัคสถานนับถือศาสนาอิสลาม แต่ไม่เคร่งศาสนาเหมือนในอัฟกานิสถาน ที่ถือเป็นมุสลิมสายกลาง ผู้หญิงน้อยคนที่จะสวมฮิญาบ ความเป็นมุสลิมสายกลางนี้ทำให้คาซัคสถานได้รับการสนับสนุนจากประเทศตะวันตก ทั้งในสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรป ที่มองคาซัคสถานเป็นตัวเชื่อม ระหว่างประเทศมุสลิมกับประเทศตะวันตกได้ ซึ่งคาซัคสถานก็วางสถานะตัวเองเป็นเช่นนั้นด้วย ซึ่งจากเหตุผลที่สหรัฐอเมริกาและชาติยุโรปต้องการแหล่งพลังงานมาทดแทนรัสเซีย จึงเป็นไปได้ครับว่าสหรัฐและยุโรปจะขยายอิทธิพลไปยังคาซัคสถาน โดยคาซัคสถานเองก็อยากจะออกมาจากอ้อมอกปูตินเหมือนกันครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ